ไม่ขับพี่อะไรมาตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยโดนตัวเนี่ยพี่
รถแม่งมีแค่หมื่นห้าสิบสี่ตัวเอาไงเราเอาต่อป่ะยังได้อยู่นะเว้ยเวลาไม่ยังไม่ประกาศนะเว้ย
ได้ไหมพี่
แต่ปล้นอย่างนี้แม่งไม่รวยว่ะน้องไอ้เหี้ย มึงว่าไง
อยากมันว่ะ
แต่เวลามันฉิวเฉียดอะเราไม่
มันเลยปะล่ะ
เอามันเลยเหรอเอามันเลยเหรอ
เอามันเลยปะล่ะ ไม่แต่ถ้าอยากรวยแล้วแบบ แต่ถ้ายิ่งรวยมันต้องยิ่งมันใช่ป่ะพี่
ไม่ถ้ายิ่งรวยมันก็จะยิ่งยากเว้ยอย่างเช่นที่ที่อย่างอย่างเช่นอย่างเช่น
ยิ่งยาก ยิ่งยากก็ต้องยิ่งเสี่ยง
เอออย่างเช่นที่ที่เนี่ยที่อ่าที่ขายหนังหนังหนังกวางอะถ้าเกิดมันมาเยอะเราก็ต้องนัว คือเจอเจอเราเราจะวนดูถ้าเกิดเจอตรงไหนก่อนเราเราทิมก่อนเลยโอเคปะ
เหมือนเมื่อวานเลยเฮียเมื่อวาน เมื่อผมก็นวลที่หนังกวาง
ไปไปเถอะไปก่อนไปก่อน
เดี๋ยวพี่
ขับไปคุยไปดีกว่า แต่กูหิวข้าวอ่ะมีข้าวปะ
กินอยู่พี่
ไม่ใช่ ข้าวอะไรเนี้ย
อ๋อมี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 
ต้องซื้อว่ะพี่
ขอหน่อยขอหน่อยแปดศูนย์สี่จะร่วงวะลืมดู
พี่เล็กเลย ได้มาดิ
ไอ้ โถของแท้นะ
มีกี่จานเนี่ยตะโบ
มีมีอีกมีอีก
สี่ห้าสี่
ทั้งหมดสองร้อยก็ตัว ตีเงินก็ สองหมื่นประมาณเกือบสองหมื่น ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนวะคนดูกล่องอ่ะอ๋อนี่ ไอ้เหี้ยซีมันหลอนนั่นน่ะเอาเห็นไหมล่ะ ไอ้เหี้ยซีมันหลอนนั่นน่ะไอ้สัตว์กูบอกให้
<laughs>
มันหลอนอยู่ แย่พอกูควักมีดมันขยับตัวเลยอ่ะมึงดูดิ
อืม
เราเจอที่ไหนก่อนเราเอาแม่งก่อนเลยนะไม่สนว่ามันจะอยู่กี่คนหรือจะมีเหี้ยอะไรโอเคปะ
ได้พี่ได้ผมเอาแม่งจริงเวลาแม่งบีบวะ
สังคมมันบีบไว้น้อง
ถูก เฮ้ยเอาเว้ย
เหมือนโดนบังคับทำอ่ะเสียงมึงเหมือนแบบเฮ้ยเอาเอาก็ได้เว้ยเฮ้ยเอา อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยสิแต่ใจแต่ใจจริงๆคือไปอยู่แล้วอ่ะเออวะ
<laughs> ไปไปพี่ไป
ไอ้เหี้ย
แต่พี่ว่าเขาขอให้เราไม่ยุ่งกับโฟคิงนะพี่
อืม ในโฟคิงที่พี่ปล้นมีอยู่แก๊งเดียวแหละ
ใครวะพี่โอเวอร์
บีซีไง แต่ปล้นบางคนปล้นบางคนที่แบบคนที่ไม่รู้จักอาจจะปล้นแต่ถ้าเกิดอย่างเวลาเจอเบบเจอโทมัสเจอขวัญใจเงี้ยไม่เอาคนรู้จักไม่เอาแต่ถ้าเกิดแบบเจอคนอื่นที่แบบไม่รู้จักในบีซีเอา
ต้นเกือบเกือบ
โอเวอร์พี่ก็ปล้นนี่ คนละสองพันนะ
ไม่จะใช้คำว่าปล้นน้องนั้นอะขอ
อ๋อ
ขอกับปล้นไม่เหมือนกันนะ การปล้นคือการดึงมาโดยไม่จริงใจแต่การขอคือการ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 ได้มาแบบที่เขาข่มขืนคือข่มขืนใจ
เออ ไม่แล้วเขาจริงใจไหมที่เขาให้อ่ะพี่ เขาเขาจริงใจใช่ไหมพี่ที่เขาให้
เขาจริงใจหรือเปล่าไม่รู้แต่กูได้เขาจริงใจหรือเปล่าไม่รู้แต่กูได้เงินกูสนแค่นี้
เอาก็ถ้า ถ้าเขาถ้าเขาไม่จริงใจเขาคงไม่ให้หรอกน้องชาย
โอ้โห
เองก็รู้ลึกๆอยู่ว่าโดนบีบบังคับมาก
น้อง น้อง love ใครจะไปรู้ล่ะน้อง love
ถูกปะล่ะ
น้องรัก น้องชาย
เฮ้ยมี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 เฮ้ยเฮียไม่มีไอสัตว์ตาฝาดเมื่อกี้
ตาขวาด
เอาไง
เราสวมที่หลอมเมื่อไหร่พี่เฮ้ยแต่พี่วันขอที่หลอมมา แต่นี่มาพี่บิลลี่ไง
เพื่อน เพื่อน
ไอ้นายเอาไอ้นายว่าไง
มึงจะเอากูไปอ้างไม่ได้มึงเอากูไปอ้างไม่ได้
ไม่ได้มันมันอยู่ที่เราด้วย
ถูก
อืมก็ถูก เรานั่งรอปะล่ะ
ที่จีเหล็กเลยปะ
มันไม่ได้เฮียอะไรที่ดีเลยกะกูบอกให้
เจ็ด หนึ่งสิบสามสิบ พวกนี้เลยปะ วิ่งกันอยู่แหละ
พี่แพ็ค
ที่แพ้ก็ไม่ได้อะไร
เอาของยกไปขายพี่ว่าไงเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยรอคนกดเงินธนาคารปะล่ะ
เออเอาปะ แทงแทงแม่ในแลนด์เลยปะล่ะปะ
<laughs> เอาปะ
เออเขาไม่เล่นแม่ในแลนด์เลยปะ
น่าสนนะพี่
แล้วมึงก็เปิด story เขาไปเลยมึงจะไม่โดนใบ
ฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
อือหือ
รถกำกำอ่ะรถโง่ๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
นี่ไหนพี่ขายหมูเหรอ
เล็กน้อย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 
ไม่ขับพี่อะไรมาตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยโดนตัวเนี่ยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไปไหนอะ มันไปไหนอะ
เอ้า เอ้ามันหายไปไหนอะ
ไอ้บอสซ่อมก่อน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 เร็ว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 ลงมาลงมา
เอ้ามันลงไม่ได้พี่ ลงไม่ได้
ใช่หรอขึ้นได้ปะ
เนี่ยต้องไปเลย
ขึ้นได้ โอ้มันล็อกมันล็อกไปไปไปนี่เฮ้ยแล้วมันไปไหนอะ
เอ้ามันอ๋อ แล้วมันไปไหน
ไปไปไปตู้ใหม่ตู้ใหม่เร็ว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 ฝืนเข้าไปก่อนฝืนเข้าไปก่อน
กระจกแตก กระจกแตกมันอุ้มได้ปะวะ
อุ้มได้มันอุ้มมาอุ้มได้แต่เราจะขึ้นไม่ได้ไปก่อนเอาตัวเราไปตู้ใหม่ก่อน
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนอะ
ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมันมันจะหลุดมันมันมันไม่น่าหลุดนะไอ้เหี้ยอย่างลื่น
มันไม่น่าหลุดนะเออช็อตอย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่าหลุดนะ
อย่างลื่นไอ้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เอาทางไหนอ่ะ
ออกออกออกทางเดิมค่อยๆขับไอ้บดซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายเออไปช่องนู้น ไอ้เหี้ยแล้วมันตัวมันไปไหนอะ
อะไรอ่ะ อุ้ยฉุนเลยฉุนเลยพี่ฉุนเลย ไอ้เหี้ย
ต้องเช็คว่านะต้องเช็คก่อนให้
อืม Breaking Story
เออเบรกจัดเลยอ่ะนะเบรกจัดเอ้ยอย่าชนอย่าชนเยอะไอ้บอสเดี๋ยวรถพังชนอย่าชนเยอะอย่าชนเยอะน้องฝืนๆหน่อย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ timing ก็คือโดนยิงตกรถแล้วก็แ
ครึ่งหลอดพี่รถครึ่งหลอด
เออ
ล้วก็หลุดเลยแล้วก็ อะไรวะ
เออคือมันพอโดนยิงตกรถคือไปเลยอ่ะเข้าใจป่ะแล้วตั้งนานไม่หลุดอ่ะมึงเก็ตคำนี้ป่ะ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยโอ้โหจบจบละปล่อยเลยปล่อยเลยจบละจบละ
พามาได้อุ้ม เอาเชี่ยนี่ดิพี่เย็ดแม่
ผมลงไม่ได้วะอันนึงนะ
ลงนางลงไปอุ้มดิ
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มกระจกแตกเลย
ไอ้เหี้ยนี้มันเกินไปว่ะกูว่า
เออ กลัวอะไรวะไอ้เหี้ย
โดนกูเมื่อกี้อุ้มเมื่อกี้อุ้มโดนกู
ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาไหม
ขึ้นปะ
อ๋อ
แย่กูเสียกระสุนไปสิบนัดอะเมื่อกี้
อุ้ยมันทำเสียเสียเยอะมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยนี่แม่ง ไม่ได้วะพี่
ถ่ายป้ายทะเบียนไว้ป่ะพี่
มึงถ่ายมึงถ่ายรถมันไว้อะเดี๋ยวไปแจ้งอยากรู้เหมือนกันว่าเขาดิฟหรือเขานี่
โอ้ยแป๊บนึงตามมัวว่ะพี่
ถ่ายดิ
ถ่ายแล้ว พี่เอช
H H R Q
อาร์คิวเจ็ด
เจ็ดห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง ไม่นั่นหลังประเทศลีอันนี้เลยป่ะล่ะพี่เข้ามา
เข้ามาเลยเดี๋ยวเข้ามารอเลยเอ้ยแต่จริงๆเราควรรอก่อนประเทศจะไปนะเว้ยเดี๋ยวแทงแม่งแล้วอุ้มไปไว้ตรงที่เราจะปล้นได้อะถ้าเกิดเราเข้ามา
เออ
เอ็ม ซี ป่าวะพี่
เอ็ม ซี ครับ
เออ แสดงว่ามันก็มี
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์ลงทุนไล่ยิงขนาดนี้คือแบบแล้วเจอเบรกเบรกอย่างนี้กูเซ็งเลยนะเว้ยบอกให้
ยิงยิงตั้งยิงตั้งกี่ล้อยิง
เออกูไล่ตั้งแต่นู่นน่ะไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไอ้เหี้ยยิงกระจกยิงกว่าจะเข้ากว่าจะล้มไม่ใช่พอล้มไอ้สัตว์ หาย ไอ้เด็กเหี้ย
แถวนี้บ้างเมื่อกี้แถวนี้ใช่ปะ
ไอ้พี่แถวนี้
มองดิ
เออแถวนี้แถวนี้
เดี๋ยวกูแจ้งนายกไปก่อน พี่ขอทะเบียนรถขอทะเบียนรถหน่อยเมื่อกี้
มันล็อก
เดี๋ยวผมส่งให้ไป
timing มันเป๊ะตรงที่แบบ
เอ้ยทะ
มัน
ทะเบียนรถมันเป็น H H R Q ใช่ป่ะตำรวจเจ็ดห้าหนึ่ง
อ่า อ่า
H R Q เจ็ดห้าหนึ่ง
คือ มันทำไม่มันเฮี้ยตอนที่ว่าพอยิงตกปุ๊บคือเขาไปเลยอ่ะเข้าใจปะ
เออโคตรที่
พอตกพอตัวตกถึงพื้นปุ๊บแล้วปุ๊บหายไปเลยกูยังงงเลยเฮ้ยเอ้า
ใช่แล้วพร้อมกับล็อกรถด้วยนะ
และอีกอย่างแล้วประเด็นน่ะคือตอนตอนที่เขาตกลงมาแล้วแล้วเขาหายไปอ่ะมึงยังขึ้นรถได้นะ แต่พอเขาหายไปแล้วอ่ะมึงกลับลงรถไม่ได้แล้วกลายเป็นรถเขาล็อกเฉยเลยมึงสังเกตปะ
ใช่ใช่
เอช อาร์ คิว เจ็ดห้าหนึ่งโอเคพี่แจ้งมาแล้ว
น่าโดนมาก
กูว่าตังค์เยอะชัวร์เว้ยในตัวเชื่อกูปะ
ชัวร์แม่งจะ มันยอมเบรก
ไม่งั้นมันไม่ยอมเออถ้ามันไม่ยอมขนาดนี้หรอก
มันยอมเบรกได้เลยเหรอวะไอ้เหี้ยถ้ามึง
แล้วพี่แล้วอ่ะก็พี่เจอแบบนี้แหละเหมือนกันเลยกูแทงปุ๊บแล้วอุ้มคามือกำลังจะไปปล้นไอ้เหี้ยแม่งดิ้นคามือกูเลยอ่ะ พอเข้ามาคุยคุยไปคุยมามีเขี้ยวเสือสามสิบ อ่าไอเขากวางอีกยี่สิบแล้วก็เงินแสนนึง
อืม
กูเลยเข้าใจแล้วเออว่าทำไมมันดิส
ประเทศนี้ก็น่าจะ พอประมาณอยู่
คิดได้สองแง่เว้ยไม่ไม่ดีก็ตก
ไม่ยอมโดนใบเหลืองเลย
map คิดได้สองแง่
แต่ถ้าตรงแม็กแบบเนี้ยมันจะมาเกิดใกล้กับที่เดิมว่ะ
เขาเขาก็น่าจะเขาเขาก็น่าจะทวิตเตอร์นะเขาน่าจะทวิตเตอร์เราบอกเราหน่อยนะถูกปะล่ะ
ถ้าตก map แล้วมันไม่บอกอันนี้ก็เบรกไว้พี่ ตก map แล้วก็หาหา
เบรกครับเบรกเบรกในอัน
แต่ตรงแม็กมันจะ
หายตัวไปเลย
นี้คือเบรกใช่เหมือนตำรวจอะขนาดเราตก
อยู่แถวนี้
map เราต้องมาเราต้องมาต่อ take สองกับเขาเลยถูกปะล่ะ
เออ
ร้อยสี่สิบโลก็ตีไปสัก
มันคือการมันคือการเบรกเว้ย
สักแสนนะพี่
เออแสนหนึ่งได้สองร้อยสี่สิบโลอะ
แต่นี้ราคากวางอะไรมันดีหมดอะน่าจะแสนนิดนิด
ใช่ใช่ใช่ ไอ้เชี่ยแต่เราไม่โคตรดู
เออ
fast เลยอะเมื่อกี้
เออ
<laughs> ขับ
คือ
ไอ้
แบบ
ผมมีไหม
เหี้ยนี่
ขับขับกระแทกอะไอ้เหี้ย
แล้วรถแม่งอย่างป่อไอ้เหี้ยถ้ามันบั๊มก็จบแล้ว
กูว่าเราไปหาสี่ประตูคันที่มันแข็งแข็งไหมวะ
ต้องคันละสี่แสนอะพี่มันต้องซื้อใหม่แต่ที่พวกผมไม่มีตังค์ไง
แต่กูว่าเขาจะเขาจะไม่เข้าตอนนี้เว้ย
ไอ้เหี้ยแล้วคือแม่ง
รอรีว่ะ
แม่งอย่าง
เอ้ยมึงเช็ค ดี ซี ดิมีใครมาแจ้งอะไรปะเกี่ยวกับตก map อะมึงดู
ผมเปิดดูไปแล้วพี่ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ชัวร์ ถ้าแจ้งแล้วฮะคือแท็กผมแท็กพี่แท็กไอ้นายแบบรู้ตัวว่าสามคนเรา
<laughs>